กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมคน YouTube Zhevass ครับ <laughs> มาไปนู่นไหม ก็ ต่อเนื่องกันนะครับ จากคลิปที่แล้วนู่น คือว่าผมชอบทำคลิปลงทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ซึ่งถ้าคลิปใน Facebook นี่ส่วนน้อยคนใน YouTube จะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาเปิดดูกัน เพราะผมทำคลิปลงไว้เยอะ แล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะครับว่า คลิปอะไรมันเป็นยังไงนะครับ โอเค มันจะเป็นยังไง คราวที่แล้วจะเป็นคลิปตอนที่ผมป่วยแล้ว search หา Google นะครับ ตรงนี้ก็เล่น ROV อันนี้ถอดรหัสลับพิชิตโลก คนคงขี้เกียจดูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น อันนี้ต้นกำเนิดพี่ฮะพี่ฮะหรือเปล่า
พี่ฮะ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 
พี่ฮะพี่ฮะทำเรื่องนี้หน่อยฮะทำเรื่องนี้หน่อยฮะ
พี่ฮะพี่ฮะพี่ฮะทำเรื่องนี้หน่อยฮะ
<laughs> ต้นกำเนิดพี่ฮะพี่ฮะอันนี้ KKND นะครับ ใครรู้จัก อยากให้ผมเล่นหรือเปล่านะครับไอ้ KKND เนี่ย แลมโบ้นะครับ คิดถึงมันเหมือนกันนะเนี่ย แลมโบ้มันเห่าเมื่อมันไม่ได้ดั่งใจนะครับ นี่มันอยากกัดไม่กวาดอ่ะยงยีกวาดบ้านอยู่ข้างบน พอมันขึ้นบ้านไม่ได้มันก็เห่า เยี่ยมไปเลยแลมโบ้โท โอ้แล้วก็เป็นไลฟ์สดเกมนะครับ อันนี้ก็ไลฟ์สดเกมเหมือนกัน อันนี้น่าจะวันเกิดใครสักคนนะผมจำไม่ได้ เห็นผมจับไมค์ ร้องเพลงสิแต่ผมไม่เปิดนะครับ ทำไมเนอะเลยผมอาย
หินนั่นก็จะมีโชค
อันนี้อะไรวะ
สมความปรารถนาทุกประการ
แต่ก่อนไม่ยังมีเสียงจี
พักก่อนเหนื่อย
พักก่อนเหนื่อย แบบนี้ก็ได้เหรอ Zhevass ฮะ อันนี้อะไรวะ อ๋อโววิกกี้ <laughs> ถ้าใครติดตามผมมาอย่างยาวนานจะรู้นะครับ ว่าเธอเป็นคนยังไงวอวิกกี้เนี่ย เธอเป็นคน ผิวขาวนะครับ แต่เธอแอบว่าเธอเป็นคนผิวสี เพราะอะไรเพื่ออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไปได้เนาะแหม อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้เป็นคลิปที่ผมส่งประกวดนะครับ Blade and Soul หรือเปล่า รู้สึกว่าจะไม่ได้รางวัลด้วยนะ <laughs> คือผมเอาเพลงดราก้อนบอลมาใส่นะครับแล้วก็ sound effect ดราก้อนบอลมาใส่ ทำโคตรนานอ่ะ แถมไม่ได้รางวัลด้วย <laughs> บีไปคุยกับลาบมะม่วงด้วย
As a man, I can have self-control. And self-control is what you need to be the perfect man.
อือหือ
This eye tracking video that I'm going to watch, not only am I not going to look at anything sexual, I'm going to complete the whole eye tracking challenge without looking at a single butt
สู้ๆ ไปห้ามมอง ห้ามมองตูดห้ามมองนมห้ามมองเด็ดขาด
or a single boob. This eye tracking challenge is going to be the easiest challenge of my life.
อืมอืม
And I will prove to all the other men in chat
อืมสู้ๆ
that we don't need to look at boobs. We can look at people for who they are. Me, Greekgodx,
อืม
I will represent all men in the chat. And I will not look at a single boob, and I will not look at a single butt in this video.
อืม
Let's go!
อืม
Fuck!
<laughs> ก็มีคอมเมนต์หนึ่งบอกนะครับก็ นมมันอยู่ตรงกลางจอพอดีนะครับเขาอาจจะบังเอิญมองก็ได้ใครจะไปรู้แต่ก็นะ เฟลตั้งแต่ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นแอปของ Google Chrome นะครับ ก็เล่นสนุกดีนะอยากให้ผมทำหรือเปล่านะครับคลิปเกี่ยวกับไอเนี้ย นี่อ่าฮะ อืม อืม ตอนนั้นมีแบกลงกำลังดังนะครับ อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวอาจจะทำก็ได้นะอาจจะไปส่องก็ได้นะของเล่นมันเยอะจริงๆ อันนี้ก็คลิปมาเร็วๆนี่เหมือนกัน
Why are you so fucking ugly, bro? Like, <laughs> bro,
Just a couple of guys. Huh?
we're just vibing, bro. All right, where's your girl voice? Show me your girl voice.
อืม
Let's go.
I can't do a fucking girl voice.
Dude, come on.
Dude, I bet you can't even do a girl voice.
I can do definitely a girl voice, but how about you?
What the fuck?
เนี่ยเขาดัดเสียงเป็นผู้หญิงได้มัน เป็นอะไรที่ไม่ได้เจอบ่อยกันบ่อยๆนะครับ ผมแทบจะไม่เคยเจอเลยผู้ชายที่ดัดเสียงเป็นผู้หญิงได้แบบ 100% แบบเนี้ย โคตรโหดอ่ะอ่าฮะ มึงยิ้มไม่ hardcore เลยวะ เฮ้ยเท่เท่เท่ดักได้หลายคนอยู่นะครับมีคนคิดว่าผมตัดวันนี้วันนั้นจริงๆแต่ความจริงไม่ใช่นะครับมัน คือคลิปเมื่อ4 ปีที่แล้ว นี่คลิปตัวเต็มนะครับเดี๋ยวลิงก์ผมแปะไว้ข้างล่างแล้วกัน <laughs> อือหือ อันนี้อะไร
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการ
青い風が今胸のドアを叩
เฮ้ย
いても私だけをただ見つめて微笑んでる。
intro เกียนคอมเมนต์นะครับ เฮ้ยมี2เวอร์ชันด้วย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการ
เออ ชอบไหมแต่ก่อนผมโคตรเกรียนเลยผมขอบอก เนี่ยคลิปเกรียนคอมเมนต์นะครับ อือหืออันนี้มันคือ
กำลังได้อารมณ์แฟนกำลังใส่ได้2ทีเองคนภาคมวยก็ภาคได้จังหวะพอดีเอ้าใส่ซอกคอ
เรื่องอาหาบนพันทิปนั้นหรือไม่ได้ทำนานเนี่ย อันนี้อะไร อ๋อ มีคนบอกว่าพี่ทำคลิปผีแต่อย่าทำเสียงน่ากลัวได้ไหม คือน้องเขากลัวนะครับน้องเขาจะดูได้เรื่อยๆ แล้วผมทำยังไงอ่ะ อันนี้อะไร อะไรผ่านหน้า
แมงน่าจะแมงน่าจะแมง
น่าจะแมลงนะครับตอนนั้น เรื่องแปลกๆตอนถ่ายคลิปก็มีเยอะเหมือนกันนะ อันนี้คืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้ถ่ายไว้เยอะมาก
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
อ๋ออังกอร์
อังกะลุง
อังกะลุง
เปียงป้างสว่างไสวกางเกงในลายคิตตี้
<laughs> อืม
ข้อความนี้เป็นข้อความที่ถูกส่งมาจากนักเรียนที่เคยเสียชีวิต่
อ๋อ ข้อความลูกโซ
ที่โรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร ถ้าใครไม่ครบ15คนที่ส่งครบ15คนและมีชีวิต
บิน บินเลยครับ บินเลยครับพี่ จดหมายลูกโซ่ไม่ได้สนุกนะครับ ว่างนักเอาเวลาไปอ่านหนังสือดีกว่า ก็ถูกนะ <laughs> อันนี้อะไร ลิขสิทธิ์เปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับอ่ะ
Life is a wonder!
You'll never know the answer.
Nature's a miracle!
Natural disasters.
It's good to be alive!
You could wake up with cancer.
But I'm healthy!
Healthy people still get cancer.
I love this show!
It's the last episode.
The sun is shining!
It's going to explode.
Every species is beautiful!
<laughs> จอมขัดไหม
Screwed.
อ๋อตอนผมกำลังเรียกคลิปอยู่แล้วประตูมันเปิดเอง มี2คลิปใช่ไหมมีคลิปนี้แล้วอีกคลิปหนึ่งเสียงจากกล้อง แก๊กอ๋อนี่เสียงคีย์บอร์ด อย่างที่บอกนะครับตอนผมอัดคลิปผีเนี่ยบางทีมันก็มีอะไรแปลกๆ <laughs> อาหารราชสีห์กันหรือ หิวเลยว่ะ โอ้ยหิวเลยอ่ะ นี่ ดูเองแล้วทำร้ายตัวเองชัดๆงาบเข้าให้ว้าว หิวเลย มีฟันฟันเพิ่งเกิดฟันฟันเพิ่งคลอดนะครับ ดูสิ ตอนนี้วิ่งอ้อมบ้านนะครับ ไม่ชนะวิ่งตาม ฮะตอนนั้นก็ทำรายการกับพวกนมสดนะครับ นี่โห ทาราบะนะครับตัวเท่าไหร่วะตัวละ 5,000 นะครับตอนนั้น คลิปเดี๋ยวผมจะหาแปะไว้ใต้ลิงก์ใต้ลิงก์ใต้คลิปแล้วกัน
ปัญหาคือผมจะแกะมันยังไงนะครับ แล้วคนทั้งบ้านก็ไม่มีใครแกะไอ้ทาราบะเป็นสักคนถ้าแกะเป็นแม่งก็แปลกแล้ว ไม่ออก
ลูกงี้น่าจะซื้ออันที่เขาแกะไว้ให้แล้วนะครับ ซื้อมาแกะเองนี่ลำบากชิบหาย พูดถึงปูต้องได้กินปูนะครับอยาก เอาจริงๆนะไม่ได้ดิสเครดิตใครนะ ปูก็คือปูนะครับแค่ทาราบะมันตัวใหญ่เฉยรสชาติก็เหมือนปูนั่นแหละ <laughs> ทำไมกินโชว์บ่อยจังวะเนี่ย อันนี้วันนี้กิน เดี๋ยวคลิปอะไรวะ อ๋อ cooking
กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็
เอ๊ะผมได้เอาลงช่องหลักไหมวะได้เอาลง YouTube หรือเปล่า อาหารชั้นสูงนะครับ น่ารักมากแม่เป้งนั่นเอง <laughs> อันนี้ตอนผมตกใจ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าน้องๆทำไมชอบดูผมเวลาผมตกใจ สะใจเหรอ
ชอบนะอะไรที่แบบว่า ทำให้เธอคนแรกเลยนะพามาคนแรกเลยนะยอมให้เธอ น่ารักมาก
<laughs> หลังจากนั้นผมก็ทำแบบนี้มาตลอดนะ อันนี้จำได้ไปเซเว่น ไปรวบรวมสิ่งของที่มันมีไข่เค็ม
หวังว่าคงไม่มี ผ้าอนามัยกินไข่เค็ม <laughs> แหมไม่แน่นะเว้ยชาเขียวมันเคยมีมาแล้วถ้ามันมีผ้าอนามัยไข่เค็มนี่
คิดได้เนาะผ้าอนามัยไข่เค็มไหม อันนี้อะไรพิว ว่าไงครับพิว
Okay. Unusual videos. Oh my god.
<laughs> อ๋อพิวกลัวลิขสิทธิ์พิวใส่ 0.01 วิ
Was that the JoJo outro?
<laughs> ใส่แค่ 0.01 วิพึ่งอันนี้ตอนผมทดสอบ TNT 100 ล้านลูกนะครับ อันนี้ไม่กี่ลูก CPU ขึ้นนิดนึง มีคนบอกว่าถ้าใส่เยอะๆแล้วคอมมันจะระเบิดนะครับผมก็เลยลองทำ มันก็ไม่ระเบิดนะ <laughs> งำงำมัมฟันฟานหัดกินข้าว ตัวเร็วเนาะ ตอนนี้มึนมากนะครับ ฮะกาละครั้งหนึ่งที่ผมเล่น Home Sweet Home
ตู้ตรงนี้นะครับจำไว้ เฮ้ย
มีคนบอกว่าผมเลื่อยเร็วที่สุดเนี่ยมีผมกับแป้งซีบิงเลื่อยแล้วไม่เจอผีนะครับผีไม่มา
พี่ฮะถ้าไม่อยากติดลิขสิทธิ์พี่ร้องเพลงเองเลยดิฮะ
เอาจริงดิ
強くなれる理由を知った僕を連れて進め
เยี่ยมเนี่ยเพลินนะครับถ้าเพลินมันก็จะประมาณนี้ ไม่ใช่ล่อไป15นาที16นาทีแล้วเหรอ <laughs> โอเคนะครับก็สมควรเก็บเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไว้มาส่องกันวันหลังนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากผมคน YouTube นะครับชอบเอาเมาส์มาใส่หูขอตัวลาไปก่อน บายสวัสดีครับเย้ <laughs>